Animal Mafia แจกเสียงเรียกเข้าและเสียงนาฬิกาปลุก เสียงเรียกเข้า
มนุษย์ มีคนโทรมา มารับโทรศัพท์เด้ ยังอีกยังช้าอีก รีบรับเด้ เอ้ยทำไมยังไม่รับเนี่ย รอตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ ให้เวลาสิบวิถ้ายังไม่รับจะแดกแล้วนะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเฮ้ยจะไม่รับจริงเหรอวะรับเด้เออหนึ่ง แดกแม่งอะทั้งโทรศัพท์นี่แหละ รับดิโว้ยเรียกจนเจ็บคอแล้ว
เสียงนาฬิกาปลุก
มนุษย์
มนุ
มนุษย์
ตื่น
โอ้ยตื่นได้แล้วหลับเลยนักหนา
สายแล้วโว้ยตื่นเด้จะหลับทั้งวันเลยหรือไง
ตื่นได้แล้วนะมนุษย์ตื่นได้แล้วสายแล้ว
เสียงเรียกเข้าเพลงจนเกิน ตัวพี่ไม่มีสตังค์จะพาไปเลี้ยงชาบูก็ดันมาเติบโตในรัฐบาลลุง อยากพาไปกินรู้ก็ทำไม่ได้ เหลือเพียงหัวใจกับเงินเดือนอันน้อยนิดแต่ฉันก็อยากได้เธอเข้ามาเป็นคู่ชีวิต จับมือก้าวเดินไปด้วยกัน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย Animal Mafia แจกเสียงเรียกเข้าและเสียงนาฬิกาปลุก เสียงเรียกเข้า
มนุษย์ มีคนโทรมา มารับโทรศัพท์เด้ ยังอีกยังช้าอีก รีบรับเด้ เอ้ยทำไมยังไม่รับเนี่ย รอตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ ให้เวลาสิบวิถ้ายังไม่รับจะแดกแล้วนะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเฮ้ยจะไม่รับจริงเหรอวะรับเด้เออหนึ่ง แดกแม่งอะทั้งโทรศัพท์นี่แหละ รับดิโว้ยเรียกจนเจ็บคอแล้ว
เสียงนาฬิกาปลุก
มนุษย์
มนุษย์
มนุษย์ โอ้ยตื่นได้แล้วหลับเลยนักหนา
สายแล้วโว้ยตื่นเด้จะหลับทั้งวันเลยหรือไง
ตื่นได้แล้วนะมนุษย์ตื่นได้แล้วสายแล้ว
เสียงเรียกเข้าเพลงจนเกิน ตัวพี่ไม่มีสตังค์จะพาไปเลี้ยงชาบูก็ดันมาเติบโตในรัฐบาลลุง อยากพาไปกินรู้ก็ทำไม่ได้ เหลือเพียงหัวใจกับเงินเดือนอันน้อยนิดแต่ฉันก็อยากได้เธอเข้ามาเป็นคู่ชีวิต จับมือก้าวเดินไปด้วยกัน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย